ว
มัวแต่คิดอะไรอยู่ ไป เดี๋ยวพาไปทำแผลที่ลำธาร
อ่านี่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 จะไปไหนอ่ะอย่าไปเป็นก้างเลยบอกว่าน้องสาวแต่ดูแล้วคู่รักมากกว่า ไอ้โธ่เอ้ยไป
ที่นี่ไม่มียาอะไร ทำได้แค่ใช้สมุนไพรระงับปวด ถึงเมืองหลวงค่อยไปหาหมอ
ใต้เท้าจางมีเรื่องในใจเหรอ
วิธีที่หลีกพวกเขามีมากมาย ทำไมต้องทำให้ตัวเองบาดเจ็บด้วย
วิธีนี้เร็วที่สุด เมื่อแสดงแล้วต้องให้สมจริง คนอื่นถึงจะเชื่อ คนของพวกเขาคุมรถ บนรถม้าคุยไม่สะดวก หวงเฉียนจับตาดูอยู่ ตอนนี้สะดวกแล้วล่ะ มือข้าไม่เป็นไรแล้ว ใต้เท้าอยากถามอะไรก็ถามเถอะ
ตอนเช้านอกศาลเจ้า เจ้ารู้เรื่องกงอีเฉิงได้ยังไง เซี่ยเซาซือเป็นคนบอกเหรอ ถ้าลองอย่างเชิงเสวียติ้งเฟย เขาก็น่าจะรู้จักเซี่ยเซาซือ แต่ที่น่าแปลก เซี่ยเซาซือไม่เคยพูดเรื่องนี้กับข้าเลย คุณหนูเจียงไม่รู้สึกว่าเซี่ยเซาซือเกี่ยวพันกับกบฏ มากไปเหรอ
บางทีเซี่ยวเซาซืออาจจะมีเรื่องที่ยากจะอธิบายได้ แต่เขาเป็นคนดีแน่นอน
คุณหนูเจียง ตัดสินดีเลว จะใช้ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ใต้หล้ามีเรื่องผิดมากมาย ล้วนมีเหตุผล บ้างเพื่อแก้แค้น บ้างเพื่อตอบแทน ไม่ว่าเป้าหมายเป็นอะไร ผิด ก็คือผิด
ตอนที่ข้าขอให้เจ้าปล่อยโจอินจือ คิดไม่ถึงจะทำร้ายเจ้าเช่นนี้ เจ้ามีความยุติธรรม ชื่อเสียงดีงาม กระทั่งตุลาการยังไม่กล้ากำหนดโทษเจ้าง่ายๆ ทำไมเจ้าต้องตัดสินโทษตัวเอง ที่เจ้าควรตัดสินโทษคือข้า ไม่ใช่เหรอ ข้าบอกให้เจ้าพูดยังไงล่ะ